น้องอีทใช่ไหมคะ อันไหนก็ค่ะ เกต แมนบ่ค่ะน้องเกตอยู่บ้านใดค่ะ
บ้านพุทธเขา
บ้านใดก็ค่ะพี่น้อง
บ้านพุทธเขา
โอ้พี่น้องบ้านนี้เอวดีเหมือนบ้านบ่เนาะค่ะ เอารางวัลก่อนรับรางวัลก่อนค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ อีหลา อายุจักขวบคะ หลาคิดอยู่หลาคิดอยู่แม่ ข้างล่างบอกว่าสี่เอาโอ หัวไวซะด้วยสิ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจให้ น้องสาวเนาะตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย ยิ้มสวยๆใส่กล้องหน่อยค่ะ เอาอีกไหมคะ ขอจังหวะ slow motion แถมส่งท้ายแล้วกันค่ะอาจารย์ค่ะ มาอีกแล้วมา ช่วงนี้สามารถมอบรางวัลให้ โอ้โห โอ้ เอาเต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลย อยากเห็นคุณแม่จังเลยค่ะ
ยายอายนะลูก ป้าดส่วนในน้องเกดเนี่ยพี่น้อง เธอได้แต่ใดมาลูก คุณยายยังทำไม่เป็นเลย ป้าดอยู่ในวงการเนี่ยจะมาเถ่าข้าววงแล้วพี่น้องเดาว่าท่านได้เป็นอยู่ อันนี้ท่านก็แตกออกจากใครได้เนาะ ยังไม่รู้จักอายุตัวเองเลยอ่ะ ถามว่าอายุเท่าไหร่บ่หูเรื่อง นะคะ ดีนะเขารู้จักบ้านตัวเองอยู่ เออเขายังรู้จักบ้านอยู่ ไหนแม่มาด้วยไหมคะลูก แม่มาด้วยไหมคะ แม่มาด้วยบอกอู้ จะไปเฮ็ดทาใดจะขึ้นได้ลูกแอลดีแท้ เอาคุณยายนะคะ ต้องฝากถามคุณแม่เขาด้วยนะคะ ว่าทำท่าไหนทำไมได้ลูกเอวดีจัง ป๊าด เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เนาะเพิ่นเดินมาผีปันหน้าให้เขา ใหญ่ขึ้นมาแม่จองเอ้ยยายจองด้วยลูก หนูมาอยู่กับพี่นีน่านะ มาอยู่กับพี่นีน่านะลูกเนาะ จองเด้อคุณยาย จองเด้อ จักหน่อยมาเด้อเสียมาเป็นคู่ฝึก บ่ได้เป็นคู่ฝึกธรรมดาเด้อมาเป็นคู่ฝึกให้พี่ละดี <laughs> เดี๋ยวยายจะไปหัดด้วยนะคะ <laughs> สุดยอดจริงๆอ่ะปาลูกป้าเข้าไปหลังเวทีปะแม่จะไปสัมผัสก่อนเอาไปก็เด้อลูกไปจะไปนั่งด้วยดิ <laughs> อุ้ยสิบ่ให้บอก ไปหาคุณยายเลยลูกเดี๋ยวร้องไห้ อ่ะจวดพี่น้องจวดจวดขอมาพี่น้องเฮานะคะ